คลิป Biker Model อีกแล้วท่านผู้ชม
ดูไม่ถึงเลยท่านผู้ชมแห่กันมาทั้งหมู่บ้านเลย เข้ากันได้ก็พอแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
หน้าน้องผมยังไม่กล้ามองเลยอ่ะ
วันเวลาที่แสนเศร้าคงจางไปไม่นานความสดใสที่เธอหวังคงคืนมาโอ้พรอันใดศักดิ์สิทธิ์เพียงไหนจงบันดาลสู่แดนดินแด่ตัวเธอผู้ช้ำตรมในดวงใจให้หายความจาบัน ครับสวัสดีมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านด้วยนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel singing rider นักซิ่งเสียงเพราะวันนี้อากาศร้อนมากเลยท่านผู้ชมแดดดีทุกวันเลยนะฮะทั้งที่เป็นหน้าฝนดูพยากรณ์อากาศบอกฝนจะตกไม่เห็นตกเลย วันนี้เรามาในคลิป Biker Model อีกแล้วท่านผู้ชมช่วงนี้ถ่ายแต่ Biker Model นะคอนเทนต์อื่นคิดไม่ออกแล้ว <laughs> คอมเมนต์ล่าสุดจาก เอฟ ซี นะฮะติชมวิพากษ์วิจารณ์เราเกี่ยวกับ Biker Model นี่แหละบอกว่าเราทำ Biker Model อ่ะ อย่าเอาเรื่องเครียดๆเข้ามาคุยทำอะไรมันสนุกสนานเฮฮาไปเลยอย่าเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาตรงไปเลยนะฮะเขาว่าอย่างนั้นนะ ใครมีความคิดเห็นยังไงก็ส่งเข้ามาได้เลยนะครับ ผมยินดีรับฟังทุกความคิดเห็นนะครับ สาวน้อยนางแบบของเราในวันนี้เรานัดน้องเขาไปเจอที่คาเฟ่เหมือนเดิมนะครับผมก็ไม่เคยไปนะไม่รู้จะหาเจอหรือเปล่าสวัสดีครับ biker น้องเขายังดูเด็กน้อยมากเลยผมนี่ไม่กล้าแซวนะบอกตรงไม่รู้ว่าน้องเขาอายุเกินสิบแปดหรือยังนะเดี๋ยวต้องลองไปถามน้องเขากันส่วนเราไปทำอะไรสุ่มสี่สุ่มห้าคุกจะถามหา เหมือนเดิมนะฮะก่อนอื่นจะชมคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะจ๊ะ
Tough if you let it be that way, yeah. Sit back and love your own journey every day, yeah. Deep thoughts in my bed got me feeling like a weak spot in my head, and I ask myself to please stop. Take a breath, need to get all of these deep thoughts out my head, yeah. I just wanna be known, I just wanna be home. Feel like I'm all alone and I need to do it on my own. I just wanna be known, I just wanna be home. Feel like I'm all alone and I need to do it on my own, yeah. I live for music, yeah, I love to do it, yeah. It's therapeutic and I need it to get through it, yeah. I keep on moving, yeah, I keep on doing, yeah. I keep improving so people can feel it too and go on.
ถึงแล้วท่านผู้ชม อยากจะบอกว่ากว่าจะมาถึงร้านนี้ หลงไปเยอะครับเพราะเราไม่รู้จักมันเลยหาไม่เจอ
โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็มาถึงคาเฟ่กันแล้ว จะมาถึงตรงนี้ได้มันยากแค่ไหนคุณรู้ไหม ข้างๆผมนี่ก็เป็นนางแบบของเราวันนี้นะครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อน้องจีค่ะ
<laughs> ปัจจุบันเราอายุเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
อายุ สิบเก้า ปีค่ะ
ดูไม่ถึงเลยท่านผู้ชม ไม่กล้าแซวน้องมาก น้องยังเด็ก น้องยังไม่บรรลุนิติภาวะ กลัวแซวไปแล้วเดี๋ยวน้องใจแตก <laughs> แล้วปัจจุบันทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
เรียนหนังสือค่ะแต่ว่าช่วงนี้ก็เรียนออนไลน์ค่ะ
อืม ถือว่าเป็นชีวิตวิถีใหม่ไง New Normal ลักษณะการเรียนมันเป็นยังไงอะ
มันไม่ค่อยเหมือนในห้องเรียนอะค่ะ เราไม่ได้เข้าถึงครูมากขึ้นเหมือนในห้องเรียนอะค่ะ
เรียนออนไลน์กับไปเรียนที่ห้องชอบแบบไหนมากกว่ากัน
ชอบแบบเรียนที่ห้องมากกว่า
เราก็โตมาในยุคที่เรียนในห้องเราก็เข้าใจ เคยเรียนทางไกลก็เราก็ไม่ชอบนะ นอกจากเรียนแล้ว
ไม่ทำอะไรค่ะ
อยู่บ้าน
ค่ะ
แต่หน้าตาน้องทรงแบบคุณหนูมากเลยนะ ปกติผมจะชอบแอลนางแบบไงเดี๋ยวนี้ไม่กล้าแอลเลย มีคนวิจารณ์มาว่าเราอะคุยจริงจังเกินไป ควรจะคุยแบบตลกตลกคุยแบบไร้สาระเยอะๆ คนดูชอบอะไรไร้สาระไม่ชอบอะไรที่มันแบบซีเรียส
ค่ะ
อาจจะต้องถามเรื่องนี้จริงๆ ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งในคอนเทนต์นะ ช่วงสถานการณ์โควิดอะเนาะ ตัวเองเนี่ยมีผลกระทบอะไรบ้าง
จากปกติไปเรียนในห้องก็เรียนออนไลน์แบบนี้ค่ะ หนูเรียนทัวร์ค่ะ การท่องเที่ยวและการโรงแรมค่ะ
ที่ไหนครับ
หนูเรียนอยู่ที่ประเทศมาเลเซียค่ะ
ไกลมากเลย สารพัดตัง
ค่ะ
ถูกนะ
ถูกค่ะ
ไม่ผิดนะ <laughs> ทำคอนเทนต์ biker model มาเยอะไง เรื่องที่จะคุยหลักๆก็ประมาณนี้แหละ ถามได้ต่อเดียท่านผู้ชม คุยไม่ถูกอ่ะ น้องเป็นเด็กที่อายุน้อยที่สุดที่ผมทำ biker model มาเลย น้องเขาถ่อมตัวมากว่าน้องเขาไม่เหมือนในรูป แต่พอมาเห็นตัวจริงก็น่ารักขนาดไหน เที่ยวคาเฟ่แบบนี้บ่อยไหม
ก็บ่อยค่ะส่วนมากก็มากับเพื่อนๆนี่แหละค่ะ
อืม ทางร้านนี่เพื่อนเราหมดเลย
ค่ะ
แห่กันมาทั้งหมู่บ้านเลย นี่ไม่ได้นัดกันมาเลยใช่ไหม
ไม่ค่ะ
มีเราแปลกหน้าอยู่คนเดียวใช่ไหม นอกจากจะแปลกหน้าแล้วยังหน้าแปลกด้วยนะ สั่งเป็น เอ่อ มัทฉะทีชีสใส่ชีสเหรอ รสชาติมันก็แปลกๆดีนะ
double ช็อกโกแลตค่ะ เข้มข้นดี
อืม
อร่อยค่ะ มันขม
ถามอะไรต่อดีวะ คำถามอะไรที่มันเหมาะสมกับเด็กอย่างนี้บ้างอะ
ๆทำได้ค่ะไม่เป็นไร
เออ ในฐานะที่เป็นสาวสวย ชอบผู้ชายแบบไหน
ไม่มีค่ะไม่มีตายตัวค่ะส่วนมากนิสัยดี
เดินยังไง เข้ากันได้ก็พอแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
ต้องเข้ากันได้นะ ต้องลองคุยกัน น้องดูเรียบร้อยเรียบร้อยไงไม่รู้ ผมไม่กล้าแซว ถามคำตอบคำเลย ผมเป็นคนพูดอยู่คนเดียว เออ เกรง เกรงเพราะว่าคนเยอะด้วย แล้วก็บุคลิกน้องไม่กล้าหยอกไม่กล้าแอลอะ ไม่กล้าแซว คือก่อนที่จะมาถ่ายเนี่ยก็คุยกันมาประมาณหนึ่ง แต่ว่าพอมาคุยจริงๆอะผม เออ หน้าน้องผมยังไม่กล้ามองเลยอ่ะพักอยู่กับใครครับ
อยู่กับคุณพ่อคุณแม่ค่ะ
อืมมีพี่น้องกี่คน
ลูกเป็นลูกคนเดียวค่ะ
ลูกคนเดียวอย่างนี้พ่อแม่ spoil ใหญ่เลย อยากได้อะไรต้องได้ เที่ยวไหวไหม
ก็บ่อยค่ะ
<laughs> ชอบเที่ยวแนวไหนอะครับ
ชอบไปทะเลมากกว่ามันนั่งคาเฟ่อะไรแบบนั้นนะคะมันสงบดีค่ะ
อืมเออ ผมก็ไม่อยากจะล้วงลึกข้อมูลอะไรกับน้องมากไงเพราะว่านี่เป็นข้อมูลคร่าวๆที่เราพอจะคุยกับน้องได้รู้จักช่องเราไหมถามก่อน
รู้จักค่ะ
เคยดูปะ
ก็เคยดูตอนที่พี่แชร์ลงเฟซนั่นแหละค่ะเคยดูเป็นครั้งแรก
อ๋อเคยดูครั้งแรกคือเราส่งให้ก็นั่นแหละคือการดูครั้งแรก ก่อนหน้านี้ไม่เคยไม่เคยดูมาก่อนเลย
ใช่ค่ะ
พอส่งปุ๊บก็ดูดูแล้วเป็นไงบ้างชอบไม่ชอบยังไงติชมได้นะ
ก็โอเคค่ะ
ไม่ต้องตอบกลางๆตอบแบบซ้ายซ้ายสุดขวาสุดไปเลย
จริงๆค่ะ โอเคค่ะ
จะด่าก็ได้
ไม่ค่ะ
ช่วงนี้เราก็โดนคนด่าบ่อยอยู่เหมือนกันทำมาอะไรไม่รู้น่าเบื่อทำอะไรเดิมๆซ้ำ
หนูว่าสนุกดีนะคะมันไม่ได้เชิงน่าเบื่อขนาดนั้นนะ
ๆมันก็แล้วแต่คนจะมอง
ใช่ค่ะ
คนร้อยคนอย่างเงี้ยเราจะเอาใจคนตั้งร้อยคนมันก็ไม่ได้ไงทำให้ถูกใจทุกคนมันก็ลำบากไง
ไม่ได้ ใช่
เราก็ทำในสิ่งที่เรามีความสุขในสิ่งที่เราชอบถ้าคนอื่นมีความสุขด้วยเราก็ดีไปแต่ถ้าใครไม่ชอบก็เป็นวิจารณญาณของแต่ละคนใช่ไหม
ใช่
มีงานอดิเรกไหมเนี่ยทำอะไรบ้าง
หนูชอบเหมือนเล่นเกมมากกว่าไปเล่นกีฬาแบบนั้นนะคะเล่นเกมออนไลน์ใช่ค่ะ
เกมออนไลน์อย่างเงี้ยเหรอ เกมอะไรที่เราเล่น
League of Legends ค่ะ <laughs> เป็นค่ายของการีน่าค่ะ
เราว่าเราก็เกิดมานานนะแต่เราไม่รู้จักอะเกมออนไลน์ที่เราเล่นล่าสุดก็น่าจะเป็นปังย่า
ไม่รู้จักค่ะ
คนละยุคกันจริงๆอะ เกิดไม่ทันกันจริงๆอะ Special Force ยิ่งพูดยิ่งแก่
<laughs>
ยิ่งพูดยิ่งแก่อะเป็นเกมยิงๆไงเหมือนเคาน์เตอร์ ส่วนปังย่ามันจะเป็นเกมตีกอล์ฟ
อืม
ใช่ป่าวะ ตีกอล์ฟหรือตีเทนนิสไม่รู้อาจจะไม่ได้ ใครรู้ก็ขอโทษด้วยแล้วกันผมไม่มีข้อมูลผมจำไม่ได้นะนานมากแล้วจริงๆส่วนใหญ่ก็จะเล่นแต่เกม PlayStation ก้าวสู่วัยผู้ใหญ่ก็ต้องเลิกเลิกเล่นเกมติดเกมจนเป็นโรคกระเพาะอ่ะหนู
อ๋อ
วันๆแม่ให้ตังไปโรงเรียนให้ตังไปกินข้าวสามสี่สิบบาท
แต่ก็แบบไปเล่นเกมแทน
เล่นเกมหมดเลยแล้วก็พอเล่นเสร็จไม่ได้กลับบ้านนะนั่งดูเพื่อนเล่นต่อ
อ๋อ
อยู่ร้านเกมตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงหกโมงเย็นอะ
โอ้โห
แต่เด็กสมัยนี้ไม่น่าจะมีปัญหาเรื่องนี้หรอกแบ่งเวลาได้แต่เล่นเกมมันก็ช่วยฝึกสมองใช่ไหม สนใจในรถแบบนี้บ้างไหม
สนใจค่ะชอบเหมือนกันค่ะ
เคยขับเคยขี่ไหม
ไม่ค่ะหนูตัวเล็กค่ะหนูขับ
มันไม่เกี่ยวนะตัวเล็กก็ขับได้สาวๆหลายคนสูงแค่ร้อยห้าสิบต้นๆยังขับแบบทัวริงคันใหญ่ๆสูงๆได้เลยรู้จักชื่อยี่ห้อสักยี่ห้อไหม
อ๋อ นินจาอะไรแบบนี้นะคะเหมือนพวกคาวาซากิอะไรนะคะ
นินจา อ่ารถพี่เลยให้ลองขับเอาป่ะ
ไม่อะ
<laughs>
หนูคงออกไม่ถึงตรงนี้แล้วค่ะ
หรือไม่ก็ตอนตอนขับออกไปแต่ว่าตอนขับเข้ามาเดินเราบอกพี่กองอยู่ตรงโน้น
ไปเอาด้วย
อ๋อ <laughs> เคยมีประสบการณ์การซ้อนมอเตอร์ไซค์แบบนี้ป่ะ
ไม่มีค่ะ
พาไปซ้อนเลยท่านผู้ชมพาไปซ้อนไหมพาไปซ้อนป่ะ น้องกล้าซ้อนป่ะกล้าซ้อนได้ไหม
อืม
กลัวมันสูงใช่ไหม
มันสูงใช่ไหม
คนขับที่ไม่เคยซ้อนเหมือนกันโอเคมาถึงช่วงนี้เรามาเปิดวาร์ปน้องหน่อยดีกว่าเดี๋ยวถ้าน้องอนุญาตเราก็เปิดวาร์ปกันเลยน้องยินดีจะเปิดวาร์ปให้กับเราไหม
ค่ะ
วาร์ปอยู่ตรงไหนชี้มาเลย
ตรงนี้ค่ะ
อืมชี้มาใส่หน้าพี่เดี๋ยวพี่โปะหน้าพี่เลย
ตรงนี้
เออ
ตรงนี้ค่ะ
<laughs> ดูวาร์ปน้องเขาหน้าผมก็ปิดไว้ที่จริงไม่ต้องถ่ายผมก็ได้ถ่ายน้องคนเดียวก็พอทุกคนไม่ได้อยากดูผมหรอกรู้เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเราหวังว่าคงคงได้มาพบกันอีกเนาะ
ได้ค่ะ
วันนี้เราก็มาคุยกันพอหอมปากหอมคอพยายามทำให้ทุกอย่างมันตลกที่สุดแต่ด้วยบรรยากาศด้วยสิ่งแวดล้อมมันทำให้ทุกอย่างมันดูตึงเครียดไปหมดเลยดูเกร็งน้องก็บุคลิกก็เรียบร้อยด้วยไงกินอะไรมาหรือยังครับ
กินข้าวไปแล้วค่ะ
อืมชอบกินอะไรอ่ะ
ชอบของหวานมากกว่าส่วนมากเหมือนพวกเค้กอะไรแบบนั้นนะคะ
อืม แต่หุ่นดีนะชอบของหวานแต่ก็หุ่นดีอยู่ดูแลตัวเองออกกำลังกายไหมเนี่ย
ไม่ค่ะ
ไม่เลยเหรอ <laughs> ต้อง fit and firm นิดนึงนะ
พยายามอยู่ค่ะ
จะได้สวยๆอยู่บ้างดีแล้วก็มีแต่คนมองหลังจากจบคลิปนี้ไปอาจจะมีคนติดต่อไปถ่ายแบบถ่ายรูปอะไรนี้ก็ได้ปกติก็ชอบถ่ายรูปอยู่แล้วนี่
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปหาสถานที่ถ่ายรูปกันไลฟ์สไตล์การถ่ายรูปการแต่งตัวของน้องแบบเนี้ยจะถ่ายรูปออกมาเป็นยังไงจะเข้ากับรถเราหรือเปล่านะเดี๋ยวต้องลองไปดูกันก่อนจากกันมีอะไรจะฝากถึงพี่น้องชาวไทยไหม
ไม่มี
นิดนึงไม่มีเลยเหรอ
ในช่วงนี้ก็สู้ๆนะคะอย่าท้อค่ะ
โอ้โห
ค่ะก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
เจอกันในคลิปต่อไปเดี๋ยวไปถ่ายรูปกันต่อสำหรับคลิปนี้สวัสดีบ๊ายบายครับ
บ๊ายบายค่ะ